ที่นี่สวยครับสวยมากตรงนี้ จริงๆแล้วผมหายตัวได้ อยู่ที่นี่นะครับเมืองศรีเทพ ที่ไหนจะมีศิลปะคล้ายๆแบบคล้ายๆ ศิลปะก็แต่เราก็ ยังไงก็แล้วศิลปะที่หลายคนก็ ที่ เราจะดูนะครับแล้วก็ทาง ทาง ทางเมืองคำพูดนะครับแม่ไทยก็มี แผนศาสนาโดยกระทรวงศาสนาพุทธเถรวาทครับ พยายามหาข้อมูลว่าที่นี่จะเกี่ยวข้องกับ จิตเสนไหม พระทวรมันนะครับปรากฏว่าที่จุดนี้ไม่มีหลักฐาน แต่มันจะมีอยู่หลักฐานอีกจุดหนึ่งซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณยี่สิบกิโล มีการกล่าวอ้างอิงถึง เจ้าชายพระทวรมัน ยี่สิบกิโล ไม่ไกลครับ ขอบคุณมาก ถือว่า ผมเดาถูกทาง ผมเดาถูก ลางสังหรณ์ผมถูกหมด ไม่เสียเที่ยวที่นั่งรถมาถึงครับ ออยู่นี่ อำนาจ ของวรมันในช่วงแรกๆมาไม่ถึงนะครับ เพราะเป็นดินแดนเก่า หลังจากนั้น ก็มีการ แผ่ขยายมาตามหลังครับ ไม่แปลกครับแต่ละพื้นที่นี่ที่จะเกิดการช่วงชิงกัน ในเรื่องของทางศาสนาทางดินแดนนะครับ พระทวรมัน อยู่ มีที่มาที่ไปไม่ห่างจากที่นี่ยี่สิบโลครับ ที่นี่ศรีเทพทราวดีครับ ดินแดน นอก อาณานิคม หรือพูดตรงๆก็คือดินแดน อยู่นอกเหนือการปกครองของวรมันนะ แต่ เป็นดินแดนที่ยิ่งใหญ่นะครับ ผมมองว่าหลายๆเรื่องเอง ก็ถูกวรมันก็ เจริญควบคู่กันนะฮะกับทางนี้นะครับ พันสี่ร้อยปีพัน เจนละ ฟูนัน ฟูนันมาก็เจนละแล้วก็เจริญควบคู่กัน สมัยก่อนผมก็ คิดอยู่แล้วเชียวว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงแน่ถ้าจะมีอาณาจักรเอ็มพายที่ ยิ่งใหญ่อย่างอาณาจักรของฟูนันที่อยู่ทาง เขมรทางลาวฝั่งนู้นแล้วพื้นที่ บริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักหรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะไม่มี จะไม่มีอาณาจักร ชัดๆเลยนะครับอาณาจักรนี่สองอาณาจักรนี่แข่งกันเองนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ผมมาถูกทางครับ และผมก็คิดถูกทุกเรื่อง ขอบคุณศรีเทพ